พิกัดยา เก้า สิ่ง หก พิกัด หนึ่ง จำกัดจำนวนหอย เก้า อย่าง คือ พิกัดนวหอย เปลือกหอยกาบ เปลือกหอยขม เปลือกหอยแครง เปลือกหอยนางรม เปลือกหอยพิมพการัง เปลือกหอยตาวัว เปลือกหอยจุ๊บแจง เปลือกหอยมุก เปลือกหอยสัง พิกัดนวหอยสรรพคุณ บำรุงกระดูก แก้ไตพิการ แก้โรคกระษัย ขับนิ่ว ขับลมในลำไส้ พิกัดนวหอย ขมแครง แจงรมรัง มุกวัวสัง กาบนวหอย สอง จำกัดจำนวนเขี้ยวสัตว์ เก้า อย่าง คือ พิกัดนวเขี้ยว เขี้ยวหมูป่า เขี้ยวหมาป่า เขี้ยวหมี เขี้ยวเสือ เขี้ยวช้าง เขี้ยวแรด เขี้ยวเลียงผา เขี้ยวจระเข้ เขี้ยวปลาพยูน พิกัดนวเขี้ยวสรรพคุณ รสจืด คาวเย็น ใช้ดับพิษในกระดูก ข้อ เส้นเอ็น รวมถึงการบวมภายนอก แก้พิษร้อน ถอนพิษไข้ พิกัดนวเขี้ยว กุมพี หมีหมูหมา เสือช้างปลา เลียงผาแรด สาม จำกัดจำนวนของเกสรดอกไม้ เก้า อย่าง คือ พิกัดเกสรทั้งเก้า ดอกมะลิ ดอกพิกุล ดอกบุญนาค ดอกสารพี เกสรบัวหลวง ดอกจำปา ดอกกระดังงา ดอกลำเจียก ดอกลำดวน พิกัดเกสรทั้งเก้าสรรพคุณ แก้ร้อนในกระหายน้ำ แก้โรคตา แก้ไข้เพื่อลม แก้ไข้จับ แก้ไข้เพื่อปฐวีธาตุ เจริญอาหาร พิกัดเกสรทั้งเก้า มะลิ พิกุล บุญนาค สารพี เกสรบัวหลวง จำปา กระดังงา ลำเจียก ลำดวน สี่ จำกัดจำนวนตัวยาที่มีชื่อว่าโกฐเก้าอย่าง คือ พิกัดนวโกฐ โกฐสอ โกฐเขมา โกฐหัวบัว โกฐเชียง โกฐจุลาลำพา โกฐก้านพร้าว โกฐกระดูก โกฐพุงปลา โกฐชฎามังสี พิกัดนวโกฐสรรพคุณ แก้ไข้จับ แก้ไข้เพื่อเสมหะ หืด ไอ แก้โรคปอด แก้หอบสะอึก แก้โรคในปาก ชูกำลัง บำรุงโลหิต พิกัดนวโกฐ เชียงสอ ขอหัวบัว เขมาชั่ว ลักจุลา ก้านพร้าว เผากระดูก พุงปลาปลูก ในชฎา ห้า จำกัดจำนวนตัวยาที่มีชื่อว่าเทียน เก้า อย่าง คือ พิกัดนวเทียน เทียนดำ เทียนแดง เทียนขาว เทียนข้าวเปลือก เทียนตาตั๊กแตน เทียนสัตบุตร เทียนเยาวพานี เทียนตากบ เทียนเกล็ดหอย พิกัดนวเทียนสรรพคุณ แก้ลม เสมหะและดีระคนกัน แก้พิษโลหิต บำรุงกำลัง แก้นิ่ว แก้มุตกิด แก้พรรดึก แก้ลมคันรักษา พิกัดนวเทียน ตั๊กแตนขาวกินข้าวเปลือก ไม่มีเลือกว่าแดงดำ จากห้าพานีนำสัตบุตร ชุดเจ็ดเทียน ตากบพบเกล็ดหอย ลงรอยเก้าตามเขาเขียน หก จำกัดจำนวนตัวยาที่มีชื่อเป็นทองเก้าอย่างคือ พิกัดนวโลหะ รากทองกวาว รากทองหลางหนาม รากทองหลางใบมน รากทองโหลง รากทองพันช่าง เนื้อไม้ขันทองพยาบาท รากต้นใบทอง รากต้นทองเครือ รากจำปาทอง พิกัดนวโลหะสรรพคุณ แก้โรคดี เสมหะและลมที่เป็นพิษ แก้ริดสีดวง ทำลายพยาธิ พิกัดนวโลหะ กวาว หนาม มน โหลง ช่าง ขัน ใบ ปา ทอง